วันนี้ครับเราพาทุกคนมาดูบ้าน 2 ชั้นสร้างกันที่
ใช่ อำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ
อำเภอเถินจังหวัดลำปาง
ใช่ค่ะ
ทุกคนดูดีๆนะบ้าน 2 ชั้นนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ชั้นเดียวนะครับเพราะว่าตัวพื้นที่ของเขาอ่ะมันกว้างมากเอาอย่างนี้ดีกว่าให้น้องพึ่งแนะนำข้อมูลบ้านหลังนี้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
<laughs> ตัวรหัสแบบของบ้านหลังนี้นะคะก็คือ
อ่าฮะ
2BR ค่ะ 22067 ค่ะ คือ 3 ห้องนอนค่ะ 4 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะพี่มัดคือ
อืม
657 ตารางเมตรค่ะ
อือฮึ
ใช่ค่ะ แล้วก็หน้ากว้างเนี่ยนะคะ ประมาณ 17 เมตรค่ะแล้วก็ลึกไปถึงข้างหลังค่ะ
อืม ด้านหลังนู่นเลยนะ
32.5 เมตรเลยค่ะพี่
ไม่เคยเจอบ้านไหนที่แบบลึกถึง30
ค่ะ
เมตรเลยอะทุกคนแต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะในราคาเท่าไหร่นะ
6,900,000 บาทค่ะ
6,900,000 กับฟังก์ชัน3ห้องนอนเนี่ยไม่ใช่มีแค่ห้องนอนนะครับ
ใช่ค่ะ
คือมีฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆด้วยอย่างเช่นห้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยวันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เยอะมากนะครับแดดเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปดูรอบตัวบ้านแล้วก็ไปเจอกันในตัวบ้านดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคไปเลยครับ
ค่ะ
พื้นที่หน้าบ้านดีกว่าตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
พื้นที่หน้าบ้านตรงนี้นะคะ ตรงลานตรงนี้ลูกค้าเน้นให้ เคลือบผิวมันค่ะ คล้ายๆกับในตัวบ้านค่ะ แต่ตัวเนี้ยจะเป็น
อ๋อ
ผิวคอนกรีตธรรมดา แต่ว่าเคลือบด้วย
อืม
ตัว A200 เพื่อให้ผิวมันมันขึ้นค่ะ
เป็นวัสดุเคลือบผิว
ใช่ค่ะทำให้ทำความสะอาดง่ายขึ้น
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวประตูหลอกตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะประตูหลอกคือไอ้
ใช่ค่ะ
บานสีน้ำตาลตรงนี้ไม่ใช่ประตูจริงแต่มี
ใช่ค่ะ แต่ว่าเป็นตัวหลอก
เดี๋ยว ขออนุญาตนะขอขึ้นไปดูหน่อยเอ้ยแต่งานดีไซน์เขาน่าสนใจนะผมรู้สึกว่าน่าสนใจเริ่มอยากจะเข้าไปดูในบ้านแล้วตัวนี้เป็นพื้นขัดมันด้านในก็เป็นขัดมันเหมือนกันแต่ว่าขัดมันไม่เท่ากัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ไปดูในบ้านดีกว่าเนาะ
ได้เลยค่ะ
ไป โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวบ้านแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แนะนำหน่อยว่าฟังก์ชันการใช้งานในตัวบ้านของลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ ก็ทางขวามือเนี่ยนะคะ ลูกค้าจะทำเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ
ห้องนั่งเล่น
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นห้องนั่ง
แล้วตัววัสดุตรงนี้แหละครับเป็นอลูหรือว่าเป็นไวนิลครับ
เป็นอลูมิเนียมค่ะ
อลูมิเนียม
ใช่ค่ะ แต่ว่าพิเศษตรงที่แต่งฟัก
อ๋อแต่งฟักคือที่เป็นเส้นตรงนี้ใช่ไหม
แต่งเป็นลายฟัก ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ยแต่ผมว่าสวยนะ
ค่ะ
เอาจริงๆอ่ะสวยใช้เป็นห้องนั่งเล่น
ใช่ค่ะ เป็นห้องนั่งเล่น
เดี๋ยวลองเข้าไปดูหน่อย
ได้ค่ะ
ลูกค้าใช้ประตูเป็นแบบบานแขวนนะใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นบานแขวน
มาเข้ามาเลยครับแล้วตัวกระเบื้องตรงนี้นะเป็นขนาด
อ่ะ เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด 60 เซนติเมตรคูณ60 เซนติเมตรค่ะ
60 คูณ 60 ซึ่งลูกค้าก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะในขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วฝ้าล่ะครับแบบนี้ผมไม่เคยเห็นนะปกติเราเห็นเป็นฝ้าเรียบ
ตัวนี้บ้านหลังนี้จะพิเศษตรงฝ้าค่ะ เป็นฝ้าตัวฝ้าทีบาร์
อย่างนี้เขาเรียกว่าฝ้าทีบาร์
ใช่ ค่ะ
แล้วทำไมลูกค้าถึงเลือกเป็นแบบนี้
ตัวเนี้ยค่ะติดตั้งโดยที่ไม่ต้องทำสีภายหลังค่ะ
อ๋อ
คือว่าสีมันสำเร็จมาเลย
อ๋อก็คือเราซื้อฝ้าแบบนี้มันสำเร็จมาแล้ว
ใช่ค่ะเรามา
เราแค่ติดตั้ง
ใช่ค่ะมาทำโครงแล้วก็ติดแผ่นฝ้าติดตั้งง่ายค่ะแล้วก็สะดวกในการ
โอ้
service ด้วยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าทุกแผ่นจะสามารถเปิดเข้า service ได้หมด
อ๋อเหมือนกับว่าเรากระทุ้งมันขึ้นไปใช่ไหมกระทุ้งแล้วก็
ใช่ ค่ะ
service ได้อ่ะถัดกันเลยตรงนี้เหมือนกัน
ได้ค่ะ แล้วก็ห้องต่อไปนะคะห้องต่อไปตรงนี้ลูกค้าจะใช้เป็นห้องดูหนังค่ะเป็นห้อง entertain ใช่ค่ะ
ห้องดูหนัง โอ้โหแต่ขนาดห้องเท่ากันนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าตัวพื้นเนี่ยลูกค้าเปลี่ยน
ใช่ค่ะเป็นตัวพื้น SPC ค่ะ
เป็น SPC ลายไม้โอ้ยแต่สวยนะอ๋อแล้วก็ใช้ฝ้าเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ขนาดเท่ากันใช้ประตูที่เป็น
อลูมิเนียมค่ะ
อลูมิเนียมก็ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นไวนิลก็ได้
ใช่ค่ะ
อัพเงินเพิ่มอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยได้หมดเลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
เออ ห้องโอเคนะใช้งานได้สะดวกด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ห้องเขาเยอะมาก
จริงค่ะ
ตอนที่เราแจ้งไว้อะคือ3ห้องนอนใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ
3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำแต่มองไปไกลๆเนี่ยมากกว่า3ห้องนอนครับทุกคนแต่ว่ามันจะซอยออกไปมากมายแหละเพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานเขาเยอะแล้วก็มีห้องเก็บของอะไรอีกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอา
ต่อไปห้องนี้ห้องนี้จะเป็นห้องทำงานค่ะ
ห้องนี้เลย ห้องทำงาน
ใช่ค่ะแล้วก็มีห้องน้ำอ๋อไม่มีค่ะเป็นห้องทำงานแล้วก็มีห้องอเนกประสงค์ข้างๆค่ะ
อ๋อ ห้องอเนกประสงค์จริงๆนึกว่าตรงนี้ทำเป็น
ใช่ค่ะ
walk-in closet แต่เข้ามาปุ๊บเป็นห้องทำงานโอ้
ใช่ค่ะนี่เป็นห้องทำงานค่ะ
แต่ห้องทำงานผมไม่เคยเห็นเขาติดพัดลมระบายอากาศแบบนี้ด้วย
อันนี้เผื่อลูกค้าเก็บของค่ะเขาเผื่อว่าปิดไม่ให้ตัวฝุ่นหรือว่าแมลงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วตัวพื้นเขาก็ใช้เป็น SPC เหมือนกัน
ค่ะ
แต่สวยนะแล้วงานตกแต่งของเขามันจะดูเรียบๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูเรียบๆไม่ได้เน้นงานตกแต่งอะไรมากแต่ถ้าลูกค้าอยากจะ built-in ก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ
ห้องตรงข้ามเป็นห้องแมวค่ะ
ห้องแมว
ใช่ค่ะลูก
เดี๋ยวนะเราทำห้องแมวแยกไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะลูกค้าเป็นคนรักสัตว์ค่ะ
อุ้ย ไหนขอดูหน่อย
เชิญค่ะ
นี่
นี่ค่ะ
นี่ขนาดห้องแมวนะทุกคนลองดูนะเขาใช้พื้น SPC นะไม่ใช่เป็นงานปูนขัดมันนะครับ
ใช่ค่ะเป็น APC อย่างดีเลยค่ะ
โอ้โห นี่รักแมวขนาดไหนถึงปู SPC ให้แมวขนาดนี้
แล้วก็นี่ค่ะลูกค้ามีประตูให้แมวออกไปข้างนอกบ้านด้วยค่ะ
ประตูแมว แต่สงสัยนิดนึงว่าแมวจะออกยังไงหรือว่าอาจจะมีพกคอนโดแมว
ใช่ อ๋อ ใช่ค่ะลูกค้ามีแผนจะเอาคอนโดแมวมาให้แมวไว้ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ อุ้ยสวยอะแต่อันนี้คือเราเจาะติดตั้งลูกค้าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออุ้ยดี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 ชอบครับชอบแล้วตรงนี้ล่ะครับ
ตัวนี้จะเป็นห้องเก็บของค่ะ
ห้องเก็บของ
ใช่ค่ะ
ก็เน้นเก็บของคือจริงๆอะบ้านมันจำเป็นอยู่แล้วใช่ไหมเก็บของอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องใช้เวลาแขกมาบ้านมันก็จะได้แบบ
ใช่ค่ะ
โชว์จุดโชว์เยอะ
ใช่ค่ะ
ดีกว่าเราเอาของมาวางละเกียดแล้วใช่มันเน้นความสะอาดให้บ้านเราสะอาดมากขึ้นนะครับอ่ะต่อเลย
สะอาดตาใช่ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็น
สองห้องนี้
สองห้องนี้ค่ะจะเป็นห้องอเนกประสงค์ของลูกค้าค่ะเพราะว่าลูกค้าจะใช้เป็นออฟฟิศในตัวด้วยค่ะ
อ๋อ ใช้เป็นออฟฟิศด้วยใช้ทำงานใช้ประชุม
ใช่
อะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วด้านบนนี้ครับแอบเห็นเลยว่าเขาใช้วัสดุอะไรครับเห็นปิดตัวหลังคาไว้
ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหลังคาเมทัลชีตค่ะแต่ว่าจะไม่เหมือนเมทัลชีตปกตินะคะ
อ่า อืม
ตัวนี้จะเป็นเมทัลชีตแบบคลิปล็อกค่ะติดตั้งง่ายกว่าเมทัลชีตปกติถ้าเมทัลชีตเราปกติเราต้องเอาแผ่นมาต่อแล้วยิงสกรูทุกแผ่นใช่ไหมคะแต่ตัวนี้เราจะมีช่วงของมันนะคะ
อ่าใช่ อืม
ให้แผ่นเมทัลชีตจะมีคลิปล็อกใส่กันตรงนี้ใช่ไหมคะมันจะมีช่วงแล้วก็ยิงสกรูเป็นช่วงค่ะตามช่วงของตัว
อ่า อ๋อ
จานทันเลยค่ะตัวนี้ก็จะมีโฟมซับเสียงมาแล้วบ้างค่ะ
อ่าตัวนี้ก็เป็นห้องทำงานใช้อเนกประสงค์ได้ห้องฝั่งนู้นก็เหมือนกันเนาะงานดีไซน์เหมือนกันขนาดห้องเท่ากันนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่า
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนกัน ได้ค่ะ
ด้านหลังนี้น่าจะเป็นโซนครัวแล้ว
ใช่ค่ะเป็นโซนห้องครัวละค่ะ
แสดงว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้เน้นทำครัวอะไรมากมายเมื่อกี้แอบเห็นนะเพราะว่าเป็นครัวเล็กๆใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นครัวธรรมดาเล็กๆแบบว่า
อ๋อนี่ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูเข้าไปดูหน่อย อืมอ๋อเขาทำตัวพื้นที่แบบตัดกันเลยนะตัวด้านในเนี่ยเป็น FPC
ใช่ค่ะ
ด้านนอกนี่ก็เป็นปูนคัดมัน
พึ่งผัดมันค่ะ
เคาน์เตอร์ครัวต่างๆตรงนี้ลูกค้าเลือกได้ที่ไหนบ้างครับ
ตัวเคาน์เตอร์ครัวลูกค้าสามารถออกแบบได้กับทางเราจะเป็นเน้นกับโฮมโปรค่ะใช่
โฮมโปร แสดงว่าตัว material วัสดุพวกนี้เลือกที่โฮมโปรหมดเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจเป็นจากที่อื่นก็สามารถเลือกได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อถ้าลูกค้าไปออกแบบใช่ไหม
แล้วแต่ความชอบใช่ค่ะ
ก็คือเราจะมีแปลนบ้านแบบบ้านอยู่แล้วแล้วก็เอาตัวแปลนเนี้ยไปให้ทีมออกแบบของทั้งโฮมโปร
ใช่ ค่ะ ร้านค้าใช่ค่ะมาออก
แล้วเขาออกแบบให้เราเลยตรงนี้น่าจะใช้เป็นห้องอะไรอ่ะ
เขาเป็นห้องเก็บของเหมือนกันค่ะใช่ค่ะบ้านหลังนี้จะมีห้องเก็บของค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงค่ะใช่
เก็บของอีกแล้ว อ๋อเมื่อกี้ผมผ่านมาแต่ว่าไม่ได้เปิด
เป็นห้องเก็บของ
โอ้ยสวยโอเค
ค่ะ
เก็บของ ไป ฝั่งนี้เดี๋ยวนะอันนี้เก็บของ
ใช่ค่ะ
ใต้บันไดก็เก็บของ
อันนี้ใต้บันไดก็เก็บของค่ะ <laughs> ใช่ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าพวกซักล้างค่ะห้องซักล้างใช่ค่ะ
ห้องเก็บของเยอะนะทุกคน ซักล้าง
จะมีพวกเครื่องซักผ้ามีซิงค์ไว้อเนกประสงค์ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีซิงค์ใช้งานได้วางเครื่องซักผ้าได้เพราะว่าเราทำจุดน้ำรอแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะจุดนี้เอาไว้เครื่องซักผ้าค่ะ
อ่า ในอนาคตนะตอนนี้ลูกค้ายังไม่ได้ย้ายเขาอยู่แต่จริงๆเราส่งมอบละ
ใช่ค่ะ
ไปต่อเลย
ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ
ห้องนำแสดงว่าห้องนี้เป็นห้องน้ำสองห้อง
เป็นห้อง้น้ำ ใช่ค่ะสองห้องเลย ติดกันเลยค่ะเป็นห้องน้ำ
โอ้โหเป็นห้องน้ำสำหรับแขกพวกแบบห้องน้ำ powder room อะไรอย่างเงี้ยเนาะใช้ทำธุระส่วนตัวทั่วไปฝั่งนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับแล้วงานดีไซน์เหมือนกันไหม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะห้องน้ำเหมือนกัน ดีไซน์เหมือนกันค่ะสองห้อง
อ๋อนี่ไงงานดีไซน์เหมือนกันมีโถสุขภัณฑ์ของคุณผู้ชายนะครับแล้วก็พวกสุขภัณฑ์แบบ2ชิ้นนะอ่างล้างมือก็มีมาให้กระจกก็มีมาให้โอเคแล้วด้านนี้แหละครับตรงนี้
ใช่ ใช่ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้อง เก็บของอีกแล้วค่ะ
ห้องเก็บของอีกแล้วครับทุกค่น
<laughs> ใช ค่ะห้องเก็บของอีกแล้ว
ห้องเก็บของเขาเยอะมากอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วห้องเก็บของแต่ละห้องนะใช้ประตู แบบดีเลยอะ
ใช่ค่ะเป็นกันน้ำอย่างดีเลยค่ะ
กันน้ำอย่างดีเลย
ใช่
ตัวโถงบันไดตรงนี้นะครับตัวโถงบันไดทำไมลูกค้าถึงเลือกเป็น SPC กับตัวพื้นคอนกรีตแบบนี้
ก็คือว่าตัวชั้นล่างนะคะลูกค้าอยากให้
เดี๋ยวไปตรงนี้ดีกว่า
แมทช์กับตัวพื้นข้างล่าง
อ่า
ให้มันกลืนไปด้วยกันช่วงนี้ค่ะ
อ่า
มันจะได้ดูเหมือนเป็นพื้นผิวเดียวกัน
ก็เลยเลือกที่เป็นปูนขัดมันแบบนี้
ใช่ค่ะ
ตัวราวเขาก็สวยนะเป็นราวเหล็กดำที่เป็นพื้นฐานให้เราให้ด้วย
ใช่ค่ะเหล็กดำค่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูข้างบนดีกว่าครับตัวนี้ทีแรกผมคิดว่ามันเป็นพื้นไม้สำเร็จ
ค่ะ
เพราะว่าผิวสัมผัสมันรู้สึกว่ามันแน่นมากจริง
แต่จริงๆเป็นตัว APC ค่ะ
SPC
ใช่ค่ะแต่งจมูกให้คล้ายให้มีความหนาคล้ายกับไม้
ตัวพื้นสำเร็จใช่ไหมตัวท็อปนะ
ตัว ใช่ค่ะ
สวยอ่ะสวยสวยจริงสวยจริงแล้วมันแน่นมากเมื่อกี้สัมผัสไปแล้วนะ
ค่ะ
คือด้านล่างเนี่ยมันเป็นคอนกรีต
ใช่ค่ะเป็นคอนกรีตค่ะ
ใช่ไหม แล้วชั้นบนก็ใช้เป็น SPC ทั้งหมด
ใช่ค่ะเป็น APC ทั้งหมดเลย
รู้สึกว่าโถงเขาโล่งเขาโปร่งแบบมันน่าใช้งานมากอะ
ใช่ค่ะลูกค้าเน้นโปร่งโล่งสบายค่ะ ใช่
แล้วบ้านเขาแนวยาวนะเมื่อกี้เท่าไหร่นะพื้นที่ใช้สอย
ค่ะ พื้นที่ใช้สอย657ตารางเมตรค่ะ
657ตารางเมตรห้องน้ำตรงนี้
ใช่ค่ะตัวนี้ห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำรวม
ใช่ค่ะเป็นห้องน้ำรวม
โอ้ย งานดีไซน์เขาสวยนะ
ใช่ค่ะลูกค้าเลือกตัดมุมตรงฝั่งนู้น ให้ดูแปลกแล้วก็ไม่เหมือนใครค่ะ
เอ้ยมันดูสวยอะ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่เคยเห็นห้องน้ำแบบโปร่งแบบนี้นะเพราะว่าไม่เคยเห็นห้องน้ำที่ใส่กระจก
ค่ะ
ใส่หน้าต่างเข้ามา
อันนี้ลูกค้าเน้นสบายเขาเพราะว่าลูกค้าบอกว่าถ้าเกิดแคบแล้วไม่มีช่องเปิด เวลาเข้าห้องน้ำไปมันรู้สึกอึดอัดอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
มันอึดอัดใช่ครับอุ้ยสวยครับสวย ปกติเราจะเห็นจุดระบายน้ำฝั่งนี้ฝั่งเดียวแต่ทำไมตรงนี้เรามีเพิ่มเข้ามาครับ
ค่ะ อ๋อ เรามีเผื่อลูกค้าในอนาคตลูกค้าอยากติดฉากกั้นกระจกกั้นในอนาคตค่ะเวลาล้างโซนเปียกโซนแห้งจะได้ระบายทั้งสองด้านเลย
อ๋อมันจะได้ระบายได้ทันระบายได้ดีขึ้นอ๋อ
ใช่ ค่ะ
งานดีไซน์เขาสวยจริง
ใช่ค่ะ
ชอบมากชอบมาก อ่ะต่อไปครับเป็นฟังก์ชันอะไร
ต่อไปนะคะจะเป็นห้องนอนค่ะ
ห้องนอน อ่ะลองดูลองเข้ามานะครับห้องนี้เป็นห้องนอน
เป็นห้องนอน ใช่ค่ะ
แต่ก็เน้นเก็บอุปกรณ์ด้วย
ใช่ค่ะเพราะลูกค้าทยอยเอาของ
อ๋อทยอยเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พื้นก็ใช้เป็น APC เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวตรงนี้ก็ใช้เป็นหน้าต่างรู้สึกว่าเป็นหน้าต่าง
อ่า
เมื่อกี้มองจากด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นบานสวิงใช่ไหมบานผลักหรือว่าเป็นหลอกเรา
อ่า เป็นหลอกค่ะเป็นแบบหน้าต่างหลอก
อ๋อ หน้าต่างหลอก
ใช่ค่ะ
อ๋อจริงๆบานไม้ด้านนอกมันปิดไม่ได้
มันใช่ค่ะมันปิดไม่ได้แต่ว่าเป็นบานหลอกตาให้ดูเหมือนเป็นบ้านทรงตัววินเทจแบบ
อ๋อ วินเทจใช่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 
อ่า
โอ้แต่วัสดุเขาดีนะตรงนี้รู้สึกว่ามันแน่นทั้งที่มันเป็นอลูมิเนียม
ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าก็จะเลือกสีขาว
สีขาวทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวแต่งอีกเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะอ๋อเป็นอลู
เป็นอลูมิเนียมใช่ค่ะ
ว้าว
ตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียม
มีอะไรที่แปลกตาแล้วก็รู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ในบ้านที่ดูแบบมันไม่มีอะไรแต่ว่าเขาซ่อนเขาเรียกว่าลูกเล่นใช่ซ่อนลูกเล่นไว้เยอะมาก
มี ใช่ค่ะลูกเล่นกิมมิคไว้เยอะมาก
เรียบๆนะครับแต่ก็ นั่นแหละพอเราเข้ามาดู detail จริงๆแล้วมันน่าสนใจมาก
ค่ะตัวห้องเนี้ยค่ะจริงๆแล้วเป็นห้องพระนะคะลูกใช่ค่ะแต่ลูกค้าล็อกไว้
ตรงนี้ อ๋อเหรอครับ อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นห้องพระใช่เป็นห้องพระ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นห้องพระ
แล้วห้องนี้
ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนเหมือนกันค่ะ
ห้องนอนเหมือนกัน
เป็นห้องนอน
อ๋องานดีไซน์เหมือนกันเลย
ใช่ ใช่ค่ะดีไซน์จะเหมือนกัน
สวยงามนะครับแต่ว่าขนาดห้องมันเล็กเล็กกว่าห้องเมื่อกี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเล็กกว่าห้องเมื่อกี้
ก็ใช้เป็นสำหรับแขกมาเยี่ยมบ้านอะไรอย่างนี้ข้างล่างเขาเน้นใช้งานแบบ ทำงานใช่ไหมแล้วด้านบนใช้พักผ่อนทั้งหมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บ้านสวยดี
ห้องนอน master bedroom ค่ะ
master แล้ว
ใช่
โอเค
ค่ะจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวค่ะ
อ๋อนี่ไง เดี๋ยวลองดูหน่อย
ใช่ ค่ะ
ก็คือเข้ามาปุ๊บกับโซนนี้อาจจะใช้พักผ่อนโซนนี้ใช้พักผ่อนโซนนี้ก็เป็น
ใช่ค่ะ walk in closet ค่ะ
walk in closet นะครับไหนเดี๋ยวพาไปดูหน่อยครับห้องนี้
ใช่ ได้ค่ะ ตัวประตูนี้เป็นบานไม้จริงนะคะ
อันนี้เป็นบานไม้จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะลูกค้า
ว้าว
เลือกเป็นบานไม้จริงค่ะแล้วก็ทำเป็นบานแขวน
สวยนะ อ๋อแล้วเราก็
ใช่ เราติด
ทำตัวรางซ่อน
ใช่ค่ะ
โอ้ยดูสวยงามเนาะให้กลืนไปกับผนังไปเลยอ่ะ
ใช่
โอ้ยสวยอ่ะ
ค่ะ
สวยจริงสวยจริงถ้าลูกค้าทำ built-in อีกนะผมว่าสวยมากทำเป็นแบบตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำลองดูหน่อยครับอ๋องานดีไซน์เหมือนกันเลยการออกแบบเหมือนกันแสดงว่าลูกค้าเนี่ยเขาเลือกตัวสุขภัณฑ์
ใช่ ค่ะสอง
material เหมือนกันทุกห้อง
ใช่ค่ะถ้าเป็นชั้นบนจะเหมือนกันทั้งสองห้องแล้วก็ชั้นล่างก็จะเหมือนกัน
อืม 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 อื
ใช่ค่ะ
ม งั้นแสดงว่าในราคา6.9 ล้านเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เพิ่มอะไรเลย
ค่ะใช่
แทบจะไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเขาเยอะอยู่แล้วตั้ง 600 ตารางเมตรนี่
ใช่ ใช่ค่ะ 657
ใช่ไหม เพราะราคานี้ยังไงก็คุ้มนะ
ใช่ค่ะ
แล้วมี walk in closet นะห้องน้ำก็เน้นใช้งานแบบสบายๆไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราย้ำข้อมูลให้กับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งว่าบ้านหลังนี้ใช้ข้อมูลอะไรบ้างครับ
ได้ค่ะรหัสแบบนะคะก็คือ 2BR ค่ะ 22067 ค่ะ
อืม อ่าฮะ
ฟังก์ชันนะคะก็คือ3ห้องนอนค่ะ4ห้องน้ำแล้วก็1 ห้องครัวค่ะ
อืม หนึ่งห้องครัว
แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ657ตารางเมตรค่ะ
657 ตารางเมตรในราคาก่อสร้างที่
ใช่ 6,900,000 บาทค่ะ
6 ล้าน9แสนนะครับก็คือพื้นที่ใช้สอยเยอะมากและหลังนี้สร้างที่
ใช่ ค่ะ ใช่ อ่าอำเภอเถินค่ะ
อำเภอเถินจังหวัดลำปาง
ใช่
เป็นผลงานของบ้านรักลำปางนะครับที่ดูแลในการก่อสร้างของบ้านหลังนี้เนาะยังไงก็ฝาก
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ผลงานของบ้านรักลำปางสามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ในเพจบ้านรักลำปางเลยค่ะแล้วก็ทาง
นะครับ
TikTok ของบ้านรักด้วยค่ะ
TikTok บ้านรักด้วยนะครับก็ถ้าใครอยากดูคลิปสั้นเนาะก็ไปติดตาม
ใช่ค่ะ ค่ะ
TikTok ของบ้านรักได้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเควันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้ว
ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับบ้านรักเนี่ยจะพาทุกคนไปดูบ้านแบบไหนสไตล์อะไรกดติดตามช่องทางของเราไว้ครับเพื่อจะไม่พลาดการรับชมใหม่ๆวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ